เมื่อนักตกปลา ตกได้ปลากดหวังทำเมนูเด็ด แต่ผ่าท้องปลาแล้วพบชิ้นส่วนแปลกๆ เอาไปคืนแทบไม่ทัน ในกลุ่ม The Ghost Radio มีโพสต์พร้อมภาพว่า อยากให้พี่ๆช่วยวิเคราะห์ให้ทีครับว่ามันกินอะไรเข้าไป กลายเป็นไวรัลในโซเชียลของคุณโฟม วันนั้นคุณโฟมเขาได้ไปตกปลาใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว ปกติแถวนั้นจะมีคนตกเยอะมาก แต่วันที่เขาไปไม่มีใครเลย คุณโฟมยังไม่ได้คิดอะไร กระทั่งเจ้าของร้านค้าแถวนั้นถามว่าไปตกแถวนั้นไม่กลัวหรอ คุณโฟมก็สงสัยแต่เจ้าของร้านไม่ได้เล่าอะไรต่อ จากนั้นเขาจึงย้ายสถานที่ตกปลาไปอีกแห่งหนึ่ง จนไปเจอกับพี่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของรูปถ่ายปลาที่โพสต์ พี่ชายคนนั้นเล่าว่าไม่กี่วันก่อนได้ไปตกปลาที่เดียวกับที่คุณโฟมเพิ่งไปตกมา ตกได้ปลามาตัวหนึ่ง ตั้งใจว่าจะเอาไปให้แฟนทำกับข้าว แต่สังเกตว่าปลาที่ตกได้นั้นหนักผิดปกติ ชั่งได้หนึ่งกิโล อีกทั้งเมื่อทำการชำแหละภายในกระเพาะปลา ก็พบชิ้นส่วนทั้งเล็บ กระดูก ผิวหนัง รุ่งเช้า พี่ชายคนนั้นจึงตั้งใจว่าจะนำปลาที่ตกได้นี้ไปคืนที่เดิม แต่เมื่อเดินทางไปถึงกลับพบว่ามีงานศพในละแวกนั้น ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านได้พลัดตกแม่น้ำไป คาดว่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว เพราะสภาพศพเปื่อย พี่ชายคนดังกล่าวจึงคิดว่าชิ้นส่วนที่พบในปลา คงหนีไม่พ้นชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิตรายนี้ จึงได้แจ้งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต บางคอมเมนต์ก็มีตอบว่าเชื่อไหม ผมเคยไปตกที่เจ้าพระยาได้ปลาดุก เพื่อนผมผ่าท้องมา คล้ายยาแบบนี้เลย ในท้องมีนิ้วมือคนกับเนื้อเยื่อเปื่อยๆ เป็นกระดูกข้อนิ้ว ยังมีเล็บมือคาอยู่เลย ตั้งแต่นั้นมาผมเลิกกินปลาดุกที่ตกได้ เกือบสิบปีแล้ว บางคอมเมนต์ปลาดุกปลากดเป็นปลาที่กินเนื้อด้วย คิดว่าน่าจะกินศพในน้ำแถวนั้น ส่วนตัวก็เคยเจอประสบการณ์นี้ค่ะ นักตกปลาท่านใดเคยเจอแบบนี้บ้าง มาเล่าให้เราฟังบ้างค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ